ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่เมษามากๆนะคะ
ตาน้ำก่อนเลยลูก
<laughs> อ่าคุณแม่เมษาเอากล้วยมาให้นะคะ วันนี้มาบ้านคุณแม่เมษานะคะ พอดีก็ไม่ค่อยรู้ยังไม่ค่อยรู้จักแม่ เอฟ ซี เท่าไหร่ขอบคุณมากๆ <laughs> อันนี้ยังเป็นช่องเล็กๆ ช่องพังทองชุมติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณแม่
ฟังแม่แก้วใช่ไหม
พังแม่แก้วพังทองชุมค่ะ
ไอ้ที่ที่ที่อะไรที่ลบกับแม่มูลใช่ไหมที่ไป
จ้าที่ที่กับแม่มูล <laughs> อยู่กับแม่มูลบ้านติดกันกับแม่มูลเลย
ค่ะสาวสวย
จ้าขอบคุณคุณแม่เมษามากๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
สาวสวยสาวสวยเอาตังก่อนใช่ไหม เอาตังก่อนนะ
ค่ะคุณแม่มอบคะแนนให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ใจดีมากๆนะคะ มาเจอคุณแม่
พากันได้อ้อยไปได้อาหารน้องไป
อาหารน้องยังบ่มีเลยจ้า เพราะว่าเพิ่นไปหาหม่องพักอยู่แม่แม่
ต้องไปวัดป่าใช่
จ้าเพิ่นไปวัดป่านั่นล่ะจ้าไป อันควรสร้างไปแล้วหาลืมหม่องพัก หาหม่องมาบ่ทันได้ลืมหม่อง
เพราะว่า วัดป่าใช้สมบัติหัวหน้าไก่เวียนควรอ้วนมาแห่ให้เพื่อนประจำเพื่อนให้พักอยู่
จ้าประจำเด่นๆจ้าเพิ่นกำลังมาเพิ่นไปหาหม่องพักกันล่ะกำลังมา ขอบคุณมากๆค่ะ คุณแม่ <laughs> สัมพรในบ้านเพิ่นว่าแม่นทีมงานแม่อันคุณแม่เมษาบ่ฮู้จักแม่เมษาบ่อุ้ยหนูก็เป็นช่องเล็กๆยังบ่ทันได้ฮู้จักแม่ปานใดก็เลยว่าจั่งซี้
เพราะว่า วันที่เก้ากรกฎาคมหลวงปู่วัดท่าสมบัติเป็นจ่อให้งานจ้ะ
จ้าแม่น
วัดปู่ฤาษีเกตแก้วก็บ่ได้ไปจ้ะเพราะยากละลูก
โอ้บ่ได้ไปติแม่บ่ได้ไปติ
หลานจ้ะ จ้า
จ้าแต่ว่าหมู่หมู่อั่นลูกก็บ่ได้มาแห่ช่วงว่างอันบุญกุมเขาใหญ่แต่ว่าวังออกพรรษาได้มาแห่อยู่
อันชั่วนั้นก็บ่ได้บ่ได้ไป
ติช่วงออกพรรษาได้ไปบ่
อัดที่ว่าหายที่ผู้ละลอย
จ้า
นี่ล่ะ <laughs> นี่ล่ะ
เออขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆคุณแม่ขอบคุณหลายๆได้ยินแต่เห็นได้ยินแต่ชื่อกำลังเห็นตัวจริงมื้อนี้ล่ะ
โอ้นี่ดิตัวจริงเลยแม่ยังล่ะ
<laughs> คุณแม่เมษา
โอ
บ้าน้โนนเมือง
นี่ดิ
ถ้าติดต่อถ้าติดต่อหนามากก่อนก็ได้พักอยู่ในบ้านเพราะว่าบ่ได้เคลียร์ของไว้ท่า
เออ
จ้าสัมพ่อเพิ่นว่าอันสุเทียเขาเคยมาพักในแม่เมษาก็เริ่มว่าอันอันนี้ก็บ่ทันได้ฮู้จักแม่ปานใดเนาะแม่ขอบคุณหลายๆค่ะ
โอ้
ต่อไปสิติด
ติดตามไปเด้อแม่เด้อติดตามไปเด้อ
จ้า
<laughs> ขอบคุณนะอันทีมงานสร้างวัฒนธรรม
ครับ
เพราะว่า
ล่ะจ้านี่
ค่ะพ่อใหญ่แต่เวียนมาเรามาหลายจะไปพักอยู่โนนผัก
เด้
แม่นจ้า
หวานจ้ะ
โอ
แม่นแม่น
ก็นำไปส่งเขาคือเก่า
้
<laughs> ขอบคุณหลายๆคุณแม่
มื้อนี้สิลูกจะไปพักคุณแม่
แต่
ลูกจะไปพักวัดป่ามื้อนี้
จ้าคนไหนก็ไปพักวัดป่าจ้ะ
จ้า
เออคนนี่ก็ไปพักวัดป่า
คนนี้ก็มานี่ติ
บ่แม่ว่ามีสร้างมาตัวหนึ่งแต่ว่าบ่
ปีที่แล้ว
โอ้ไม่ใช่แล้ว
แม่นถ้าคนเด็กมาต้องมาหา
ตอนน้อยๆเขาเจ้าว่าเขาในตนนะถ้าน้องโพ่มาต้องรู้
เออแม่น
จ้าแม่นแม่นแม่
เพราะน้องโพ่มาอยู่นี่ประจำ
จ้า <laughs> เห็นเห็นแม่มาถือกล้วยมาแล้วว่าบ่ฮู้จักแม่
อันนี้แม่แก้ว
เห็นแล้วอยู่ในบ้าน
เนาะ
แม่ผู้ใดมาเนาะผมไม่ซื้อ
<laughs> ขอบคุณหลายๆคุณแม่ขอบคุณหลายๆอันไล่แน่บ่ไล่แน่พอควรก็ได้ยังบ่ทันเก่งปานใด
ฮัดจ้ะ
ช่องน้อย ช่องเล็ก
ช่องช่องเล็กๆฝากติดตามแน่
โอ้ยแต่น้องพ่อกันช่องน้อยคือกัน
จ้า
เที่ยวเค้นเอาให้ไล่
ๆบ่ทันได้หาเงินสร้างบ้านให้เพิ่นอยู่แม่บ่ทันได้บ้าน
นั่นล่ะก็บ่ค่อยได้ไล่ปานใดแม่
โอ้ยไล่
ให้เพิ่น
บ่ทันมีบ้านน้ำเพิ่นนี่ล่ะหาคะแนนไปสร้างบ้านให้เพิ่นอยู่แม่
ถ้าว่างก็สิได้ไปเยี่ยมอยู่ท่าลาดเด้อจ้ะ
จ้าบุญพระเวทเด้อแม่บุญพระเวทปีนี้ไปแน่
โอ้ยบ่ได้บอกได้แต่ว่าหลานน้อยอยู่
เต้
หนูกินนะลูกนะมันไม่
เออ
นะ
เฮงๆปังๆเด้อครับเด้
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆคุณแม่ขอบคุณมากๆ
อ
อันถ้าบ่ทันได้เนี่ยแต่ว่าอยู่วัดเพิ่นก็มีต้นกล้วยมีอ้อย
มีอยู่ครับแม่มีปลาอยู่
มีอยู่แม่นบ่พวกเจ้าไปเบิ่งไป
ครับ
นี่ไปเมืองมาแล้วเนี่ยว่าลืมหม่องกำลังมา
ผมไปเบิ่งมาแล้วครับ
<laughs> ควรก็ลืมหม่องพอควรก็ได้
บ่แม่นไปนี่จะออกไปออกไปติดไฟขาวทางโรงพยาบาลไปบ้านตา
จ้า
ให้ไปตัดหญ้าหญ้าเขาเจ้าซื้อเลี้ยงวัว
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับครับอยู่เพิ่นมีกอไม้กออะไรอยู่ครับวัดป่า
โอ้อันบ่มี
ไปหวัดดีพ่อแม่เจ้า
ครับ
โอ้ยหนูมาไม่รู้เรื่องเนาะ
<laughs>
ถ้ารู้เรื่องเราก็จะได้พักด้วยกันเนาะลูก
ค่ะ ขอบคุณหลายๆคุณแม่ขอบคุณหลายๆที่มอบคะแนนให้นะคะขอบคุณมากๆคุณแม่เมษานะคะ
ครับขอบคุณมากครับ อ่า
ขอบคุณหลายๆบัดนี้สิลงคลิปให้
ไปอาลาดแม่
<laughs> ขอบคุณค่ะ
มื้อสิเข้ามาอีกบ่หรือบ่
บ่ครับก็สิไปทางหน้าเรื่อยๆเลยครับคุณแม่
เพราะว่าผู้ใดเข้าก่อนก็บ่รู้คือกันเนาะ
บ้านเฮาล่ะบ่ค่อยมีคนอยู่บ้านแหมคุณแม่
เด้
บ่แม่นจ้ามาบ่ถึกมื้อ
แม่นเขาเขา
แม่น
จะบอกให้บอกกับทีมงาน
จ้า
บอกผ่านพ่อใหญ่ไก่เวียนแล้วแต่ว่าเราบ่ไล่
เออ
เออ
เขาบอกว่าจั่งใด
สิมาเอาเงินบ้านเนี่ยเอาง่ายแต่ว่าหลังจากเขาขายลอตเตอรี่เขามาเด้อจ้ะ
โอ
โอ้เพิ่น
อย่าเข้ามามื้อจั่งซี้เป็นเด็ดขาดต่อไป
้ จ้า
จ้าเพิ่นขายลอตเตอรี่กัน
ขายลอตเตอรี่
จ้า
บ่เป็นหยังแม่บ่ฮู้เฮ็ดจ้า <laughs>
แต่ว่าถ้าถ้ามาช่วงนี้สิสิหาคะแนนยากหนึ่งห้ามเข้ายามมื้อคืน
จ้าแม่น บ่มีคนเงียบ
ห้ามเข้าตอนแลง
ครับ
จ้าโอ้
อืม
แล้วเข้ายามมื้อเช้า
เข้ายามมื้อเช้าเพราะว่าจะมีคนแหน่เนาะแม่เนาะ
จ้ะมันสิมีคนเขาเจ้าใส่บาตรไปของท่าน
เอออาจสิเลาะใหม่อยู่บ้านใหญ่ขนาดนี้บ้านมื้อเช้าก็สิเลาะเบิ่งแต่เช้า
ก็แล้วแต่เด้อจ้ะเพราะว่าช่วงนี้ลอตเตอรี่เขาเจ้าว่านี่เข้ามา
แม่นก็เงียบซะพอเงียบแม่เงียบเข้าไปเงียบเงียบ
เนี่ยเพราะว่าส่วนมากเขาเจ้าบ้านนี่นะ
อืม
ที่แล่นอ้อยกันอยู่นี่ก็คือว่าอ้อยเขามีหุ้นกับโรงงาน
เออ
อืม
สิเอาเงินโรงงานสองเถ้าแก่ทางมาซื้อ
อ๋อ
จ้า
แต่บ่ส่วนมากเขาเจ้าขายยกแผงเลยฮะ
ไสบ้านแม่อยู่ไส
อืมบ้าน
อยู่ทางในติบ้านแม่
นี่จ้ะ
จ้า
โอ้อยู่ทางในอยู่อยู่พุ่น
นี่เด้นี่หลังนี่นี่นี่
แม่นบ่บ่แม่นหลังนี่ของพี่สาวแล้วจ้ะ
เข้าไปทางในจ้ะมาสู่เที่ยหมู่เพิ่นก็สิมาพักแหละถ้าถ้าบอกแม่เลาก็สิเคลียร์หม้อง
โอ้
แต่ว่า
ให้
<laughs>
โต้งมาหน้าฝนเป็นแม่ตัวใหญ่
เออ
เออ
จ้า
ลมอยู่บ่ได้กลับคืนไป
เออ
แต่ว่าก็
<laughs>
<laughs>
มากินมานอนอยู่นี่แต่ว่า
ครับ
จ้า
คนนี่น้องโพตัวน้อยเนาะมาปีแล้ว
เออแม่นอยู่ได้
น้องพออยู่ได้แต่ว่าคนนี่มาแบบว่าบ่อยา
อืม
ใจเพราะว่าเจ้าของอยู่ผู้เดียว
จ้า
เออ
เพิ่นกันไปบอกให้เพิ่นไปนอนวัดเออไปก็ไปแล้วเพิ่นก็เลี้ยงกัน เดี๋ยวนี่ก็บ่ได้เลี้ยงแล้วบ่ได้เตรียมหยัง
จ้าว่าเป็นหยังแม่ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณมากๆคุณแม่ขอบคุณ
อ้าวเป็นยังล่ะครับ ครับขอบคุณคร
โอ้
หลายๆ
ับ
ยอีหล่ามาบ่ถึกมือ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณคุณแม่เมษามากๆค่ะ
โอ้ลูกหมันๆเด้อลูกเด้
<laughs> มาพอกันช่วงค่ำเนาะคุณแม่เนาะแต่พอกันแต่เว้นของ
อ เอาแม่ยามมื้อเว้นก็ไปเฮ็ดแนวอื่นให้
จ้าแม่นก็บ่มีเวลาคือว่าล่ะแม่
บ่ถ้าบ่ถ้าบ่โทรมาก่อนบ่มีอีหลีจ้ะ
จ้า
ถ้าถ้าแม่พาเรามันก็พอได้อยู่เพราะว่าบ้านนี้เขาเจ้าเห็นหน้ากันเขาเจ้าก็ซื้อ
จ้า